เมื่อคืนกูนอนแซบมากเลยว่ะกูตื่น8 โมงอ่ะกูนอนตั้งแต่4 ทุ่มอ่ะไม่ได้คุยกับเพลินด้วยเมื่อคืนโหนอนแซบมากนอนเยอะมากตื่นมาก็ยังง่วงหรือจริงๆแล้วมันเป็นอาการของการตื่นปกติวะแต่ช่วงนี้กูรู้สึกว่ากูนอนแล้วแบบโอ้ยอยากนอนอีกอยากนอนแล้วอยากนอนอีกเป็นคนขี้เกียจหรือเปล่านอนเยอะก็ขี้เกียจหรือไม่ขี้เกียจไม่รู้นั่นแหละแล้วก็ประชุมงานไปเสร็จเรียบร้อยแล้วงานเก่ากูงงเหมือนกันนะตอนแรกพี่บอกโอเคแล้วนะก็มาบิดบอกว่าอยากให้แก้ตรงนี้เฮียกูต้องกลับไปแก้อีกนิดหน่อยแล้วก็คลิปยังไม่ได้ลงนะครับก็กำลังตัดอยู่ไม่ใช่กำลังตัดเสร็จแล้วกำลัง render อยู่ทำปกอะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลงแล้วก็วันนี้จะทำอะไรกินดีวะจริงๆอยากกินไอ้แบบเมนูแบบเมื่อวานอีกทีนึงอ่ะไอหมูยอผัดพริกเกลือแล้วก็ไข่ดาว ประมาณนี้แล้วก็ของมันก็จะหมดแล้ววะถ้างั้นอ่ะสงสัยจะต้องออกวันนี้นี่แหละหรือไม่ก็ไปกินร้านป้าก่อนไปกินร้านป้าหรือก๋วยเตี๋ยวแทนแล้วค่อยออกไปพรุ่งนี้ ก็ได้นะสูตรนั้นก็ได้ งั้นก็เดี๋ยวไปทำกับข้าวก่อนนะเริ่มวันนี้ เป็นไงกันบ้างครับการทำงานในวันแรกและวันที่2ของสัปดาห์นี้เอ้ยวันนี้วันสุดท้ายของสัปดาห์นี่หว่าไปเฝ้ารอดูสัปดาห์ดีกว่า เฮียกูเพิ่งดูสัปดาห์ตอนสุดท้ายจบ สัตว์แม่งแบบตอนที่พี่จอทิ้งช่วงอ่ะ กูแม่งซึมเลยกูถึงขั้นขยับเมาส์เลยว่าแบบเฮียจบจริงๆใช่ไหมอ๋อไม่ใช่มีพี่อิดมากวนตีนต่อ <laughs> ซึ่งก็ดีตลกดีน่ารักดี แต่ว่าแม่งซึมอ่ะแม่งซึมตามเลยแม่งแบบเชี่ยมันเป็นตอนสุดท้ายของเขาจริงๆว่ะแต่กูก็ไม่รู้เขาอาจจะมีวิธีอื่นทำอย่างอื่นต่ออะไรเงี้ยนะ ก็กูก็จะทำต่อไปนะครับแต่พี่ๆได้เข้ามาดูผมก็จะทำต่อไปเรื่อยๆชิวๆในรูปแบบของผม น่ารักไลฟ์สไตล์ของตัวเอง ก็ respect ครับพี่ดีใจที่มีเพื่อนอยู่กินข้าวทุกวันดีใจที่ตั้งแต่ เปลี่ยนงานรอบที่2มั้งก็เติบโตมากับโควิดไดอารี่กับสัปดาห์กูก็เป็นคนหนึ่งแล้วกันนะที่ รู้สึกผูกพัน กับตรงนี้ เหมือนแบบมีพี่ๆเขาอยู่ทุกวันน่ะอยู่ด้วยกันทุกวันแบบรู้ว่าเมื่อวานเขาน่าจะทำอะไรอะไรเงี้ยวันนี้เขาอาจจะไปตรงนี้ดู IG อะไรเงี้ย แล้วก็จนสุดท้ายก็มาถึงวันนี้แต่ว่ามันไม่ท้ายสุดหรอกว่ายังไงกูก็ติดตามรับทราบอยู่แล้วเดี๋ยวก็ดูกันต่อว่ามีอะไรต่อยังไงแล้วก็เจนายแม่งสุดยอดมากเลยว่ะนายแม่งโคตรโหดกระโดดถีบ เป็นคนตัดคนหนึ่งที่แบบเฮี้ยสุดยอด แล้วกูก็แบบเป็นไอดอลได้การตัดที่แม่งสามารถตัดได้ทุกวันโหดมากๆ ถ้ารับทราบได้เจมางานน่าจะไวขึ้นแบบอีกโขเลยเพราะว่าเจแม่งตัดไว หรือเปล่าไม่รู้ก็ไม่รู้เดี๋ยวรอดูกันนะว่า ผลงานของนาเจน้องเจพี่เจเขารุ่นเดียวกับกูปะวะนั่นแหละจะเป็นยังไงต่อแต่ว่านายสุดยอดมาก เค วันนี้ตอนเช้าทั้งวันก็ประชุมมาเสร็จเรียบร้อย กูยังอยู่ใน feel เมื่อกี้ว่ากูพูดต่อไปนะ ขอกูพักแป๊บนึง วันนี้ก็ประชุมเช้าไป แล้วเรียบร้อยแล้วก็ทำกับข้าวกินแล้วก็มีลากคุยงานต่อกูก็เลยกินข้าวไปก่อน ระหว่างที่จะคุยงานนะแล้วก็เรียบร้อยอะไรเสร็จตอนเช้าสรุปก็คือน่าจะต้องมีงานเพิ่มอีกนิดหน่อยในโปรเจกต์เก่า แล้วก็ วันนี้กูไม่รู้เป็นไรกูคิดเรื่องอยากลงไปกินป้าอยากลงไปกินป้าทั้งๆที่กูอ่ะ เพิ่งกินข้าวไปกูไม่เข้าใจตัวเอง <laughs> คิดอะไรของกูเนี่ยแต่ว่าพรุ่งนี้จะต้องไปซื้อของแน่ๆแล้ววันนี้จะยังไม่ออกไปซื้อของเพราะว่ากูอยากกินป้าอยากกินร้านป้าไม่ได้อยากกินตัวป้าอยากกินร้านป้าเดี๋ยวเพลินก็มาเซลอีกโอ้ยนั่นแหละ เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนแล้วกันมันร้อนแล้วเดี๋ยวกลับมาทำงานต่อเอ้ยแต่ว่ามันเที่ยงแล้วเนี่ย อาจจะนั่งเล่นพักชิวๆแล้วกันนะ กูเพิ่งมาสังเกตตัวเองว่า 2-3 วันมาเนี้ยกูไม่ได้ออกจากห้องเลยไม่ได้เปิดประตูออกจากห้องอ่ะสูงสุดก็ไม่มีทิ้งขยะไม่มีออกจากห้องเลยนี่คือการออกจากห้องใช่ไหมพวกมึงดูกูอยู่ใช่ไหมประมาณ 2-3 วันตั้งแต่วันอาทิตย์ที่เข้ามาที่ไปส่งเพลินอ่ะกูก็ไม่ได้ออกจากห้องอีกเลยนี่กูจะลงไปซื้อของเซเว่นกินแล้วหน่อย โอเคเมื่อกี้ลงไปข้างล่างไปซื้อของเซเว่นแล้วก็ซื้อน้ำกินนู่นนี่นั่นแหละน้ำหวานนะแล้วก็นี่ของที่สั่งมาแล้วที่กูจะวางแผนเมื่อวันก่อนที่จะเก็บสายบนโต๊ะใช่ไหมแล้วก็รวมไปถึงเก็บชั้นอะไรด้วยแต่นี่คือชิ้นแรกที่มาก็คือ wireless charge เดี๋ยวกูแกะให้มึงดูก่อนแล้วกันนะ โอเคมันคืออันนี้ก็คือ wireless charge นี่ยี่ห้อนี้ ก็คือมันเป็น MagSafe ที่ใช้ได้เหมือนไอตัว ของ Apple น่ะ เนี่ยมันก็ดูดีนะ ก็เลยซื้อมาลองใช้ดูว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวใช้แล้วเดี๋ยวจะรีวิวนะแต่ว่าแกะกล่องก็ดูดีสภาพดูดีทุกอย่าง โอเคยอดเยี่ยมเดี๋ยวไปลองใช้กันโอเคหลังจากที่แกะกล่องไปนะตอนกลางวันก็ตอนนี้เย็นละกูลงไปเอาข้าว แล้วก็ทำงานอะไรเรียบร้อยอีกนิดนึงเหลืออีกนิดนึงก็จะเสร็จ task ไอตัวนี้แล้วก็น่าจะ deploy แบบในหลายๆอันไม่ใช่ deploy สิเขาเรียกว่าอะไรวะ expand function ไปในหลายๆอันได้เรียบร้อย ตอนนี้สั่งข้าวไปกำลังลงไปเอาข้าวร้านที่เคยกินที่ค่าส่งแพงวันนี้มันถูกลงก็เลยได้ข้าวมา เมื่อกี้เล่นคาถานโคตรมันเลยเดี๋ยวหยิบข้าวแป๊บนึงเดี๋ยวมาเล่าคาถานเมื่อกี้แม่งมันจัดก็คือตอนแรกไม่มีใครเปิดใครใช่ป่ะไม่มีใครปล้นใครแล้วไอ้ตาก็ปล้น เริ่มปล้นแล้วทุกคนก็แบบเริ่ม chaos ไอหมีเหมือนแบบเพิ่งหัดรวยเด็กเพิ่งหัดรวยแล้วแบบไม่รู้จะทำยังไงกับไพ่ แล้วทีนี้พอกูเหมือนแบบจะจบแล้วกูจะจบด้วยการเป็นอะไรวะลาเจนอาร์มี่ไอ้เหี้ยกูก็เลยส่งไพ่ให้แคทไอ้แคทแม่งก็แบบโอ้ไม่เคยมีไพ่แม่งก็ดองไพ่ไว้เจอไอ้ตามโมโนโพลีเอาอิดไปหมดเหี้ยโคตรปั่นเลยโคตรมันจะไปเดี๋ยวขึ้นไปกินข้าวถึงแล้ว
ที่เนินทรายตรงนี้ครับ และนี่ก็สามพันไปหลง ชาวมอร์แกนเกาะพระทอง
น่าจะเท่านี้ครับกินข้าวไปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวพักผ่อนตัดงานนะก็เจอกันพรุ่งนี้แอบเศร้าอยู่เลยว่าพรุ่งนี้จะไม่มีสัปดาห์แล้วเฮียกูแบบพูดเหมือนกันนะก็ได้แต่ดูคลิปตัวเอง <laughs> กูดูคลิปตัวเองอยู่แล้วตอนกูตัดอะนะวิธีการดูคลิปของกูก็คือกูจะตัดไปก่อนตัดแล้วก็ดูไปด้วยตัดแล้วดูไปด้วยตัดแล้วดูไปด้วยเนี่ยอันนี้ก็เท่ากับดูหนึ่งรอบแล้วใช่ป่ะก่อน render กูดูอีกรอบหนึ่งนั่งดูทั้งหมดถ้ามีอะไรไม่ดีกูก็แก้พอแก้เสร็จก่อนจะอัพกูก็นั่งดูอีกรอบกูเท่ากับกูดูคลิปตัวเองประมาณ 3-4 รอบแล้วเดี๋ยวไปดูบน YouTube ด้วยไอ้เหี้ยไม่มีสัปดาห์ดูแล้วเศร้าโอเคสำหรับใครที่ดูสัปดาห์กันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ถ้าไม่มีแบบไม่มีอะไรดูประจำวันก็ชวนเพื่อนๆว้ามาดูตรงนี้กันได้กูก็มีกูบ่นเนี่ยแหละไปเรื่อยๆชีวิตกูอาจจะไม่ได้แบบน่าสนุกเท่าไหร่แต่ว่าวันๆนึงอ่ะก็จะมีแบบเรื่องปัญญาอ่อนให้ดูแล้วกันเรื่องแบบอาจจะบ่นเรื่องนู่นนี่นั่นนะก็ประมาณนั้นก็ความสนใจคร่าวๆของกูก็คือก็จะเป็นทางด้าน programming แล้วก็ เล่นเกมอะไรเงี้ยปลูกผักทำกับข้าววนอยู่แค่เนี้ยประมาณเนี้ยอ๋อแล้วก็ทำเพลงด้วยมีนิดๆหน่อยๆทำเพลง แล้วแต่ช่วงถ้าช่วงอยากทำก็จะทำเลย ไปวันนี้ขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยถ้าคนที่ได้เข้ามาดูนะเจอกันครับบ๊ายบาย